ดูข้อมูลของการสำรวจประชากรในตำบลแห่งหนึ่งนะครับของในปีพ.ศ. 2562 นะครับก็มีแผนภูมิวงกลมนะครับมาให้เราแบบนี้นะครับ ถ้าแยกตามอายุนะครับก็จะมี ต่ำกว่า 15 ปีนั้นมีอยู่ 23% นะครับ 60 ปี ตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะครับก็จะมีอยู่ 21% นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น 15 ปีนะครับจนถึง 60 ปีนะครับตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปแต่น้อยกว่า 60 ปีนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ หมดนี้ต้องมี 100 ถูกไหมนะครับโจทย์ไม่ให้มาเราลองหามาดูก่อนนะครับก็ต้องลบกับ 21 บวก 23 นะครับก็ 100 ลบด้วย 44 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเท่ากับ 56% นะครับโจทย์ไม่ให้มาเราก็หาก่อนเลยนะครับตรงนี้ต้องเท่ากับ 56% นะครับคนที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปนะครับแต่น้อยกว่า 60 ปีขึ้นไปนะครับ ทีนี้ดูแผนภูมิอีกรูปหนึ่งนะครับเขาบอกว่าตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปจนถึง 60 ปีขึ้นไปนะครับ เอามาแยกตาม สถานภาพการทำงานนะครับก็คือเอา 56% ข้างบนนี่นะครับเอามาแยกใหม่นะครับแยกเป็นดูว่าใครทำงานอะไรนะครับเขาบอกว่า มีอื่นๆอยู่ 34% นะครับภาครัฐมีอยู่ 31% เอกชนมีอยู่ 35% นะครับแบ่งได้ 3 ส่วนนะครับ เขาบอกว่าแผนภูมินี้นะครับถ้าประชากรนะครับ ในตำบลที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปแต่น้อยกว่า 60 ปีนะครับมีผู้ทำงาน เอกชนนะครับมากกว่าภาครัฐอยู่ 168 นะครับเอกชนมากกว่าภาครัฐอยู่ 168 นะครับ ก็คือในแผนภูมินี้นะครับถูกไหมเอกชนก็คือ 35% นะครับ มากกว่า 31% นะครับถ้าคิดเป็นคนก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 4% ถูกไหมครับ 4% 4% เนี่ยเท่ากับ168 คนนะครับ168 คน ทีนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับเราก็จะกลับไปหาคนทั้งหมดก็ได้นะครับจะทำยังไงก็ได้นะครับใช้บัญญัติไตรยางศ์ก็ได้ใช้เทียบสัดส่วนก็ได้นะครับกูจะเทียบแบบเร็วๆเลยนะครับ168 คนเท่ากับ 4% ถูกไหมนะครับ 1% ก็ต้องเท่ากับ168 คนหารด้วย 4นะครับก็เท่ากับ 1% นะครับทั้งหมดนี้ก็ 100% ก็คูณด้วย 100นะครับก็เสร็จแล้วนะครับ 42 ก็เท่ากับ 4,200 คนนะครับ 100% นะครับเพราะฉะนั้น คนที่มีอายุนะครับตั้งแต่ 15 ปีแต่น้อยกว่า 60 ปีนะครับก็ต้องมีทั้งหมด 4,200 คนนะครับ 4,200 คน นะครับ ประชากรทั้งหมดก็คือ 100% ของ รูปแผนภูมิข้างบนถูกไหมนะครับทีนี้เราทราบมาแล้วว่า 4,200 คนนั้นเท่ากับ 56% นะครับ 100% จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ 4,200 คนถูกไหมเท่ากับ 56% 1% ก็หารด้วย 56 นะครับ คูณด้วย 100 นะครับก็จะออกมาเป็นคนทั้งหมดนะครับก็คือคำตอบของเราด้วยนะครับก็ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 7,500 นะครับ เพราะงั้นคำตอบก็คือ 7,500 คนนะครับ